สวัสดีค่ะทุกคนแม่ปาล์มเองค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเดินซื้อกับข้าวที่แม่ปาล์มกำลังกินอยู่ตอนนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่ากว่าจะได้มาต้องเจออะไรมาบ้าง ก่อนอื่นเลยวันนี้ไปโรงเรียนนะคะ ก็โชคดีนักเรียนทำกับข้าววิชาคหกรรม แล้วก็เอามาให้กับแม่ปาล์มชิมนะคะ เนี่ยพี่อามเดินเข้ามาหล่อๆเลยครับลูก เมนูที่ให้ครูชิมวันนี้ก็เป็นลาบหมูนะคะ ใส่หัวหอมใส่ผักชีมาด้วย เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ กินแล้วอยากตามด้วยข้าวเหนียวกันเลยทีเดียวนะคะ หลังมื้อเที่ยงกินข้าวเสร็จตามด้วยขนมจีบไส้หมูนะคะ นี่เด็กอีกห้องนึงก็เอามาให้ชิมเหมือนกันค่ะ หน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะ วันนี้ก็แน่นเต็มพุงกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่อ้วนจะเอาจากที่ไหนมาเนี่ย ก็จากโรงเรียนนี้แหละค่ะ ครูก็หน้าตาระรื่นไปเลยนะคะ หลังโรงเรียนเลิกนะคะ ก็ไปเดินตลาดนัดนะคะ ซื้อกับข้าวค่ะ เจ้าแรกเลยนะคะ ที่ซื้อก็คือห่อหมกนะคะ สองห่อสามสิบบาทจ้า เนื่องจากมันเดินเย็นมากแล้วนะคะ ตลาดก็ใกล้จะวายแล้วค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาเจอเจ้านี้นะคะ ก็สั่งซุปหน่อไม้กันนะคะ หนึ่งถุงนะคะ สามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ชื่นชอบคลิปพากินพาเที่ยวของแม่ปาล์ม ฝากกดติดตาม ฝากเอ็นดูช่องน้อยๆของแม่ปาล์มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ